ซีรีส์วาไผู้ใหญ่ต่อดูฟรีที่ยูท b ปนะจ้าออฮัลโหลค่ะท่านสวัสดีค่ะคือวันนี้น่าจะขออนุญาตเลื่อนนัดได้ไหมคะต้องขอประทานโทษจริงๆค่ะคือน่าติดธุระด,ด่วนนะคะอะขอขอบคุณมากๆเลยนะคะต้องขอโทษอีกครั้งนะคะเดี๋ยวน่าจะโทรไปนัดใหม่อีกครั้งนะคะค่ะท่าน ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะท่าน ออสวัสดีค่ะคุณกิ่งคะออขอโทษจริงๆนะคะกำลังรีบไปโรงเรียนเลยค่ะค่ะฮะอ,อะไรนะคะน้องเอ,อิร์มไม่ได้ไปโรงเรียนหรอคะสรุปเลยนะครับน้ำหมักจุลินทรีย์เนี่ยจะช่วยย่อยพืชผักของเราเนี่ยให้ได้เร็วมากขึ้นดังนั้นแล้วนะครับถ้าสนใจกันเนี่ยไปลงชื่อนะครับที่บ้านยาจัน์โอเคไหมครับ ขอบคุณครับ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 หลอครับนานาดอะไรนะครับน้องเอิญหายไปหรอครับใช่เมื่อกี้ครูประจำชั้นยี่เอิญโทรมาบอกเอิญไม่ได้ไปโรงเรียนน้าพยายามโทรหาเอิญหลายครั้งแล้วเอิญปิดเครื่องแล้วนานาลองโทรหาเพื่อนของเอิญนะครับเผื่อว่าเอิญจะอยู่กับเพื่อน ถ้าไปกับเพื่อนก็ดีสิน้ากลัวว่ากลัวอะไรครับกลัวว่าจะเกี่ยวข้องกับเสียภัยสารนะสิเพราะวันก่อนอ่ะเสียภัยสารโทรมาหาน้าบอกให้น้ายอมพูประมูลเรื่องการตัดถนนที่เข้าไปในเขื่อนอ่ะแต่น้าไม่ยอมจอมองจริงนะน้ากลัวว่าแบบเขาจะจับเบิร์นไปอ่ะเอางี้นะครับผมว่าน้านใจเย็นก่อนนะครับตอนนี้น้าอยู่ที่ไหน อยู่ที่ทํางานน่ะเดี๋ยวผมเนี่ยไปเปลี่ยนรถรีบไปหาหน้าเลยครับจ้ะขอบใจจ้ะช่วยน้านด้วยนะโอเคครับเจอกันนะครับ ะสวัสดีค่ะหนูชื่อเอิญนะคะหนูมาที่นี่ครั้งแรกน้องเอิญขอฝั่งทางฝังตัวด้วยนะคะจะไปไหนผู้ถามว่าจะไปไหนพระพุท่านรูปพูดได้ด้วยเหรอคะเอ้โ ถามก็ตอบสิจะเถียงทำไมเอ่อหนูไม่ได้เถียงนะคะคือหนูมาหาผู้ใหญ่จอมค่ะนี่รู้ไหมว่าพ่อแม่เนี่ยทำงานเหนื่อยแค่ไหนกว่าจะได้แต่ละบาทเนี่ยอ้ชวูว่าเราทะเลากับแม่ด้วยเอนี่ยโอ้งานละอเอียดเออคือว่าหนูไม่ได้ตั้งใจนะคะจริงๆแล้วมันเข้าใจผิดกันนิดหน่อยคะ่ะไอ้ลูกเวน ออ uh, คือแทนที่จะขอเงินเนี่ยไปเรียนพิเศษอ uh? กลับมาขอเงินไปซื้อมอไซค์ eh? อยากตายก่อนโตไงฮะ uh. ร่อเดี๋ยวนะสวัสดีครับ uh oh. คุณเดินลูกสาวคุณนายอนงน้าใช่ไหมครับอ๋อค uh ่ะ oh. uh oh. พอดีว่ามาหาผู้ใหญ่จอมค่ะอ๋อไม่รู้ว่าผู้ใหญ่จอมแกอยู่บนบ้านหรือเปล่านะครับถ้ายัางไรคุณหนูเอิญเนี่ยลองเดินขึ้นไปดูนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวไปทำงานก่อนครับมาต่อมาต่อไอ้ลูกเวนไอ้ลูกบังเกิดเก้าไอ้ช้างเยอะ หยุดพี่จอม,อมพี่จอมคะป้าคนนี้เขาเป็นขโมยค่ะคุณยายระวังนะคะพี่จอมโทรหาตำรวจเลยค่ะเยี๋ยวงเอิร์จะจับป้าคนนี้ไม่ให้มันหนีเลยค่ะแต่ยังไงลุงเอินนี่ไม่ใช่โจมันใช่ขโมยทย้งสิ้นแหละนี่พี่แก้วเพื่อนพี่เพื่อนพี่จอมเหรอคะใช่คะ่ะฉันอนะเพื่อนจอมเธอเป็นแค่ พี่จอมาดิน้องเอินค่ะรู้ไหมเขาว่าคุณแม่เป็นห่วงแค่ไหนอะเอ้าริมเรื่องอะไรกันเนี่ยตกลงว่าน้องเอินอยู่บ้านผู้ใหญ่เหรอคะครับพอดีผมมาเอารถนะครับแล้วก็เจอน้องที่บ้านพอดีเลยเแล้วน้องเอินสบายดีไหมคะปลอดภัยดีครับน้องบอกว่าน้องจ้างรถมาแล้วก็มาลงที่นี่เลยครับ น้าก็โล่งใจค่ะท้งนั้นนะคะเดี๋ยวนะ้าจะรีบขับรถไปรับน้องเอินเลยค่ะผมว่าอย่าดีกว่าครับอ้าผมพยายามบอกน้องว่าจะไปส่งหลายรอบแล้วคือตอนนี้น้องบอกว่าน้องยังไม่ค่อยอยากเจอหน้าน้านะครับอน้องเอินน่าจะยังโกรธคุณน้าอยู่ผมไว้พักที่นี่สักคืนหนึง่งในที่ผมช่วยคุยให้ครับแต่ว่ามันห่วงแรอกครับที่นี่มีทั้งยายแล้วก็เป็นเพื่อนผู้หญิงขผมอีกหนึ่งคนรับรองว่า เราไม่เป็นไรแน่นอนครับอ๋อค่ะถ้างั้นก็รบกวนผู้ใหญ่ด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะครับสวัสดีค่ะแฮป p ป DAY เดย์ทเนตีนะมึงไหนขอสภาหคนที่เพิ่งลขยีสิบหน่อยครับกูว่เฉยเว่ะ ไหนบอกตอน19บอกว่าเมื่อไรจะ20่พอ20่ัิบบอกเฉยๆเะ่ั้นอะเออมันก็ไม่มีอะไรอ่ะมันก็ปกติวะกู้ไม่รู้สึกดีใจอะไรอ่ะอ๋อคุณรู้ละมึงกลัวว่าจะไม่ได้เป็นผู้หาวงแล้วใช่ไหมคิดในแง่ดีเข้าไว้ต่อไปเนี้ยถ้ามีคนอายุเยอะมากกว่ามึงมาจีบอ่ะเขาจะได้ไม่ต้องกลัวข้อหาภาคผู้หาวงไงจ้าพ่อทอยลาเว,วนเดอร์ ยังไงก็ขอบคุณมึงมากนะเว้ยพี่ยังจำวันเกิดกูได้อ่ะคือจําไม่ได้ดิจะโดนด่าอย่างมันเกิดปีหน้าแน่เออแล้วก็แฮปปี้เดย์นะโยถ้ามีอะไรอะก็โทรมาปรึกษาพูกกูได้ตลอดส่วนไอ้แบงค์ไกฟ้ามันเรียนอยู่เดี๋ยวไปคงโทรหามทีหลังแหละเออได้ได้ได,ได้ยังไงก็ขอบคุณอีกครั้งนะเว้ โยตอไปไหนเหรอลงรถปุ๊บก็ไปบ้านเพื่อนเลยอะเห็นว่าบอกมีแข่งบอลกับอีกทีมอะอืมสงสัยตอสคงน่าจะกลับค่ำๆมั้งแล้วทำไมวันนี้คุณกลับเร็วอะพอดีว่าน้องเอิญขามีปัญหานิดหน่อยอะ <c oughs> ทำไมอะอย่างนั้นมีอะไร

โยความผิดมาให้แก้วแกวต้องชดใช้อ่ะแล้วไงไม่ค่ะเอ้ยไม่ได้ค่ะไม่จริงเลยยายไม่ค่ะคุณยายครัเพราะทำแก้วอ่ะยายพี่จอมอ่ะพี่จอมช่วยด้วยค่ะเ่วยช่วยเบาเบา ฉันเจ็บนะเฮ้ยนายมาได้ไงอะต้งหาม้อาหาว่าเธอมาได้ยังไงเฮ้ยนี่ถามย้อนเหรอทำไมก็ฉันอยู่ที่นี่มาก่อนนะเฮ้ยนี่บอกอะไรกันนักหนาเนี่ยฮะเฮ้ยนกหูคนแก่น่้จะหูดับนะเนี่ยเอ้าจะได้กาว่ายังไงบ้างอะค่ะผู้ใหญ่ยายยายจะถามทำไมเนี่ยเอากุญแจรถมาเดี๋ยวแก้วขับรถไปส่งเองยายยายนงินไม่กลับค่ะพี่จอมค่ะ น้องเอิญอยากอยู่นี่นะคะน้องเอิญอยากกลับไปหาคุณแม่เลยค่ะให้น้องอยู่นี่นะคะนะคะนะคะพี่โตนะคะให้น้องอยู่นี่นะคะคนะนะคะให้นะะ้องอยู่นี่นะคะนี่นะคะโอเคค่ะเอ,อิจะอยู่นี่ก็ได้ค่ะสักคืนสองคืนแต่ว่าเอ,อินต้องนอนกับพี่แก้วไม่นะแก้วไม่นอนด้วยหรอกอา้าวป้าไม่อยากนอนก็เรื่องของป้าป้าก็นอนหน้าห้องไปเลย แม่ขอไปจัดที่นอนก่อนนะคะโอ้มันจะดีเหรอคุณเยอเอิร์นเป็นผู้หญิงนะเดี๋ยวคนจะมองคุณไม่ดีนะฉันช่วยน้องเอิรเนี่ยด้วยความโดยสุดใจจริงอีกอย่างเนี่ยที่นี่ก็มียายมีแก้วอยู่ไม่ต้องมานับรวมฉันเลยฉันไม่อยากนอนกับเยอตัวแสบนั่นน้องเอนะิร์นอ่ะเขาทะเลาะกับคุณแม่มาถ้าเขาไม่อยู่ที่นี่ เขาจะไปอยู่ไหนอีกอย่างเนี่ยเราก็ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นใช่ไหมเหนื่อยนี่นี่ไหนอย่างเลยอ่ะนั่งนี่นฮานข้าวเขาเหนียวมาแล้วอ่ะนี่นี่อะเข้าใจโลกคนธรรมดาแล้วผู้ใหญ่จะไปไหนล่ะฮะพอดีผมรับหลวงพ่อไว้ครับว่าจะไปคุยเรื่องงานประจำปีของหมู่บ้านเรา จะนัดหลวงพ่พอเลยมาที่ก่อนมานี่ก่อนมาที่น,นั่มานี่าน,นางมาที่นันง่นงมาทนงมากินมากเกินก่อน,อนแล้วค่อยไปหลวงพ่อท่านไ่ที่ประจําวัดที่ไหนหรอกใช่ค่ะพี่จอมอยู่ทานข้าวเย็นกันนะคะ่ะอาหารบ้านๆอย่างเงี้ยคุณหนูอย่างเธอ,เอรับประทานได้หรือเปล่าครับทำไมจะไม่ได้เนี่ยของปู่ฉันทั้งนั้นถ้ากินไม่ได้ก็บอกพี่นะ แตพี่ทอดไข่ให้กินได้ค่ะพี่จอมเห็นน้องเอินอย่างนี้นะคะปกติเวลาไปที่สายงานกับคุณแม่คุณแม่ทานข้าวกับคนงานน้องเงินก็ทานด้วยค่ะสีค่ะอันนี้จำาน้ำตกโอ้โหแก้วแกไม่เผ็ดเลยเหรอเผ็ดดิแต่กินพวกเนี้ยก็ต้องทานลูกโดดอย่างนี้แหละถึงจะแซ่บอ๋อฉันนับถือแกเลยว่ะ ฉันกินเผ็ดแบบนี้ไม่ได้เลยนะเนี่ยอืมกะลองก่อนไม่เผ็ดหรอกอะไม่เอาะอะอยากกินเถอะทานเผ็ดแค่นี้ไม่เห็นจะยากเลยค่ะพี่จอมเฮ้ยเป็นยังไงคะคุณหนูเอิน <S <s <ling> <S เป็นไรก็ <S <s ling> <s ling> <S อ,อร่อยอะดิ <s ling> ดูจากหน้าเธอแล้วคงอร่อยมากแน่ๆ นนอเธอถ้าไม่ไหวก็อย่าฝืนนะอย่าเดี๋ยววิ่งเข้าน้ำทังคืนหรอกใครฝืนพี่จอมรู้ไหมคะว่าเด็กๆอะ่ะลุงเอินชอบกินพริกมากเลยคะ่ะค่ะเพื่อนๆนะคะขอลู้คุณแม่กินลูกอมแต่ว่าน้องเอิร์นอะ่ะขอคุณแม่กินพริกค่ะเก่งค่ะสบายมากเลยค,ะค่ะ เฮ้ยสอเม็ดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กินแตบพริกก็เลยโอ้เผ็ดไหมลูกน้องเอินดูเผ็ดเหรอคะไม่อะไรค่ะคุณยายอ,อ,อสภาพเหมือนกันเลยนะครับไม่ฉันไม่เหมือนฉันไม่เผ็ดเลย ฉันไม่แย่เลยฉันไม่แย่เลยไม่แย่เลยไม่แย่เลย,เนเลยคนที่ผิดที่สุดในเรื่องนี้มันก็คือคุณนั่นแหละถ้าคุณชอบใครนะคุณก็บอกเขาไปตรงๆเลยไม่ใช่มารักเพื่อนเลือกแบบนีน้ฉันชอบนายนะ ซีรีส์วาใจผู้ใหญ่จะอมหามปราบปมวุ่นมาจอยมาวินกับพวกเรากันแบกโซ่ใน่ันพุทธกาวกันกันกดาคมดีที่สถาดีกลางรุงเรามาพีหวานแล้วเจอกันนะจ๊ะ